สวัสดีครับท่านผู้ชม
จ้า
วันนี้ก็มาพบกับ นายหัวยา lifestyle มาพร้อมกับป้าเอียดนะครับ วันนี้ก็ จริงๆแล้วแผนของเราก็คือว่า เราอยากจะมาแคมปิ้งนะครับ ที่ที่อะไรป้าเอียดที่นี่ชื่อ
ที่ริมธารคาเฟ่
ริมธารคาเฟ่ และเป็นนรงเสนนะ ที่อำเภอทุ่งสงนะครับ แต่ว่า บังเอิญว่ามีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยก็เลยไม่ได้เก็บบรรยากาศในการแคมปิ้งมา เนื่องจากว่าก็คือ ญาติญาติเขาเปลี่ยนแผนไปที่อื่นกันต่อนะครับท่านผู้ชม ก็ได้เก็บบรรยากาศอพอเป็น บรรยากาศ ธรรมชาติแล้วก็ น้ำใสๆนะครับเออเพื่อถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ อ่า ก็มีนั่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะบอกที่อยู่ไว้นะครับไว้ให้นะครับ
ก็มีเพจ ก็มีเพจ
ก็มี
เพจไอ้นั่นไว้แล้วริมธารคาเฟ่
อ่า ก็มีอ่าเป็นเพจ Facebook นะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะ
ริมธารคาเฟ่
อ่า ทิ้งไว้ใต้คลิปให้ทุกท่านแล้วกันนะครับ มันก็มีอะไรบ้างเขาก็มีเอ่อ มีอาหารที่อาหารตามสั่งที่ท่านจะ เลือกเมนูแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านที่จะดำเนินการอ่า แล้วแต่ท่านที่จะ สั่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะมากางเต็นท์ที่นี่ได้นะครับ แต่ดูแล้วก็ไฟฟ้าไม่น่าจะมีนะครับท่านก็แคมปิ้งก็ท่านจะเตรียมอุปกรณ์มาเองแล้วกัน ก็พื้นที่ก็ จุได้หลายหลายหลายคนหลายท่านอยู่นะครับ แล้วก็จะมีอะไรบ้างละเอียดก็คือเอ่อมีที่พักไม่มีนะ
ไม่มีมันยังไม่มีที่ปักเพราะว่าเขาเพิ่งสร้างไหม
ไม่มี ตอนนี้ก็เขา เพิ่งเปิดใหม่นะท่านผู้ชม
เปิดไหม
อ่ะ แล้วก็
เขามีร้านน้ำด้วยเขามีคาเฟ่
เรา อ่านั่นแหละ
ริมธาร
ก็มีกาแฟกาแฟน้ำ ต่างๆนะครับท่านก็ มาสั่งดื่มกินได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะแล้วไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับไปดูกันเลยครับ อันนี้ <laughs> นี่ก็ไปที่ไหนเขาเรียกอะไรนะตรงนี้
ริมธารคาเฟ่ที่นาหลวงเส้น
อ่า ริมธารคาเฟ่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ก็มีมันเป็น พื้นที่เปิด ที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่นะครับ ก็ บรรยากาศดีนะครับก็มีน้ำมีลำธาร อ่าก็ผู้คนเยอะแยะเลย เขาก็มี เป็นลานกลางเต็นท์แต่ตอนนี้ก็ยังเพิ่งเปิดใหม่ๆนะท่านผู้ชม ก็ เราก็มาที่นี่เป็นครั้งแรก อันนี้ไม่กันหรอก อ่ะ นี่ก็มาถึงก็กลาง ครับ เฮ้ย หายใจไหม มาไปแล้ว เอ๊ะจุดตัวสิ จุดตัวกันนี่ นี่ก็บรรยากาศนะครับรอบๆก็พา ครอบครัว หลายคนเลยนะครับท่านผู้ชม มาเที่ยวสถานที่ เป็น เล่นน้ำ เขาปรับปรุงใหม่นะครับ เปิดใหม่ไม่ใช่ปรับปรุงใหม่ นะครับท่านผู้ชม นี่เขาก็มี เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือ เล่นน้ำกันสนุก นี่นะครับ นี่ นี่ก็ น้องชายนะครับ อ่าอยู่ประเทศจีนด้วยนะตอนนี้ อยู่ที่ไหนครับประเทศจีนไหมหรือว่า ฮะ
จีนเสีย
<laughs> ไปไม่ถูกเลย นี่นะครับ โอ้ นี่จริงๆแล้วก็ อุ้ย ป้าเอียดนะครับ ข้างเต็นท์อะไรเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าเปลี่ยนแผนการพัก การ แคมปิ้งนะครับ ต้อง คือญาติๆเขาเปลี่ยนที่จะไป จากจุดตรงเนี้ยก็ไปพักกันที่อื่นนะครับท่านผู้ชม ก็นี่ก็คือเก็บบรรยากาศ โดยรวมครับผม ก็ ฮะ นี่นะครับ
เออน่าดีนะ
อืมบรรยากาศตอนนี้ก็กำลังเก็บ สัมภาระ นะครับ แอม นี่คนสวยมาจากจังหวัดตรังนะครับรู้เรือไปแล้วนู้ไม่ทันเรือแล้ว เรียบร้อย ติดคออยู่แล้ว นี่ตอนนี้ก็ อ่า บรรยากาศตอนนี้ก็เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่นะครับก็ บรรยากาศดีมากนะครับโยมก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับนี่ <laughs> เอง
เออหนูรู้ ไปตลอดนุ่งตีเรือ
คุณอามของเราอีกคนนะครับนี่ ทำวันนี้ไม่เปิดร้านเหรอ
ไม่เปิดค่ะปิด
ฮะ ทำไมวันนี้ก็เที่ยวนะอันนี้ช่างสาว ช่างร้านนั้นชื่อร้านอะไรฝากร้านด้วย
เสริมสวยแควฟางค่ะ
อ่าชื่ออะไรนะอ๋อ
เสริมสวยแควฟาง
อ๋อนะก็คือ เราแวกใกล้เคียงด้วยว่าท่านจะมาจากที่ไหนไกลๆมาแวะที่อำเภอทุ่งสงนะครับ นี่เป็นช่างช่างช่างสาวเชิญใจนะเชิญเชิญเออจะได้ จะได้อันนี้ร้านใกล้ร้านใกล้กล้องกล้องช้ำเฮ้ยทำไม่ถูกดี นี่ ก็บรรยากาศนะครับแล้วก็เด็กๆกำลังสนุกเลย พายเรือกันนะครับ แต่เสียดายนะครับต้องเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย นี่นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจ ก็ มาเที่ยวได้นะครับเส้นทางก็ ไม่ลำบากอะไรเดินทางก็มาด้วยความสะดวกนะครับ นี่นะครับ จะมีบริการเครื่องดื่มแล้วก็ อาหารการกิน นะครับ นี่ เดี๋ยววันหลังเราอาจจะมาแคมปิ้งใหม่นะพี่เอียดนะ นี่ป้าเอียดนะครับ แล้วก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดู นี่ก็ โอ้ย ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ไม่ไม่มันอย่างเดียว อ่ะ ลาให้หน่อยเร็ว โอเคครับขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณมากครับผม สวัสดี อ่าเอาลาดีๆเอาดีๆ เอาเดี๋ยว เสียเมืองเมืองตรังนะครับ นี่ก็ลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ เจอใหม่คลิปหน้า อ่าลาไปก่อน กูแรงอย่างดีว่านะ สวัสดีครับอ่าโอเคขอบคุณมากครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยดีตลอดมานะครับอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นายหัวยาด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนอ๋อแต่เดี๋ยวนะครับเนื่องจากว่านายหัวยาป้าเอียดเนี่ยห่างหายไปนาน ก็เลยอ่าวันนี้ก็ ก็มันมีหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมก็ไม่สบายบ้างเป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เอ่อแล้วก็เอ่อ ต้องหยุดรักษาตัวกันยาวนานเลยนะครับก็แล้วก็วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่สองนะเบนนะที่จะ ออกไปก็เป็นร่วมเดือนนะร่วมเดือนนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอย ติดตามถามไถ่ว่าเออเป็นยังไง ทำไมไม่ลงคลิปนะครับอันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน
ไม่สบายหรือเปล่า
อ่านะครับอ่า ก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับ ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยกัน แล้วก็คอยถามไถ่กันมานะครับหลายท่านนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ อ่าแล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ก็น้องต่อยอาจารย์สุนทร ขอบคุณมากมายเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ
ค่ะ